อือหือ
เนี่ยเริ่ม
ไม่ได้ให้รู้เลยว่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะแบบตกใจเลยแหละ
ควันมีตลอดแล้วเก็บไว้ได้ไงได้ไหมเห็นไหม
แบบนี้มันจะมีคนมาขอหวยปะเนี่ย ผมเนี่ยตั้ง
ไม่มีใครกล้าหรอก
ตั้งกล่อง
เหมือนน้ำเดือดพุดๆเลยนะ เหมือนน้ำต้มอ่ะแต่กลิ่นฉุนมากเลยนะเนี่ย